นี่มากมาเอื้อยຊື່ໃຫ້ນີ້ກະເອົາໄວ້ໃຫ້ຮູ້ໃຫ້ລາແດງກ່ອນເດີ້ເດີ້ກໍແດງກິນເດີ້ອີ່ນ້ອງນ້ອຍຢ່າຍິນເນາະມນດິນດ້ຮອໃນເດີກິນນ້ຳາຍີ วัสดีเด้อพอเป็นพระราวัจิุปุชุคนทันนี้กสาวนุนก็ได้มาส่งน้องตองที่บ้านนอนบ้านที่เรียบร้อยแล้วน้องพวยหิน้องเนาะก่อนคืนหัวชันที่เรียบร้อยหล้วจากที่สาวนวลได้เอาเปิดเมื่อนอนนำเพื่อนสาวนวลกับสองคืนน้องพวยหิน้องเนาะกพาน้องทำบุญทำทานนำกันน้องพวยหิน้องนี่กสาวนวลก็ได้เพิ่งจะหอดพวยหิน้องกลับประมาณอยู่ บ่ายสองเกือบบ่ายสามโมงพูดองเนาะสบายดีสบายดีน้องเขาดีน้อามวันนี้ไปข้างในบ่เออพอเนาะกูโมงเสื่อบะไม่ไปข้างในบ่ไปลำไห้ลำหน้าได้คุมือนี่โอ้เฮ้ยที่สีอยู่ขอจ้างเงนเลยขาจ้างเนเลย เอ้ยยังสเต็มเลยกูจิโร่กูจิร่เลยสหา hết อืมได้อยู่บ่ไม่ชอเรื่องีนแ่ง่มีห่าใเหรอไมมห่าว้ยะเ้ยย่างย่งห่าวซโซหาละพันชองพันอะมนตบตบเสกับน้ำุกเสีหัวตายไปเลยไปมันเกิดเต็มหัวเต็มหาาทรมานด็กน่อยมันบกคันบ่ละัวได้ซินเหเนะต้องตอง เปน่นน้ำเอือยสองคืนเอื้อยภาษาพาฝนไปเวียนเทียนต่อรอบเรงมันพ้นตกนำลงมาพารองผาหลังเฮ้ยบม่ได้ไปเลยพักนอนกินข้าวเลยก็นอนบริหารอยังกะมีอยังค่ะน้องตองไปเอือยอไรอยังแนี้ยอ่ะมาชมดูวยสินไม้เสียไม้ค่ะมาชงเอื้อยแน่ มาเอามาชูพ่อเมีพี่น้องพ่อเนี่ยมาหนุ่มชูด้วยอาเจ้าเนี่ยก็ได้ชงเนี่ยเออชงตะหม้อฝ่นๆเนอะกับพาน้องเมื่อาทำบุญแล้วกันหนุ่มไปซื้อเสื้อยไม่ชินไม่เนาะน้องตองเนาะมันี่บ่ซื้อมันี่บ่มาเนี่ยส่งแคล้วเหนื่อบ่แต่กะเอาเงินให้น้องแท็กห้าร้อยผมพูดว่าเมันชื่อยังไงบ่น้องตอง ซีเนี่มาหบราคาขนมันออนนพันเสือส่งอันนี้แหละ้ช <laughs> <ว>ิีใหมมาหนุงดูเจอนก็สกัดนออหนุชสีใหม่บงนาะดังจากสาวนวลพาไปตัดสินพีนนนนนน่น้องกะนดดองก็ยังบริสุทธิ์ดองบังนาะคขายเงบเกือบร้อบาทอันนี้ก็มีมม่หม่งไม้คกินเนอีดอ,อนะําร เลยด้เลยทีเดยวเลยตัดแต่วานี่เรา้องต่อได้ได้มือเ้านี่แต่ว่าเป็นชื่อกับเป็นสุดแบบงามเลยนะผมพี่น้องสือกับสิทธิ์เดี๋ยวจะให้น้องงงโซมาให้เบิรงเนาะเรานับซ้ำปลาจะได้ทองหมดแหละ มันได t ยัง2ออนเต็มๆเอื้อยให้เลยเลยอืกหึงอยู่นี่อ้าวบอ้น้องตองมาโซอือโอ้เขาวเพิ่นเ้ได้เสื้อพแล้วก็มีแพ1ผืนเนาะน้องตองเนาะก็เพิ่นเมื่อกับเอ้ยก็ได้เสื้อจํานวนเงินก็ให้เพิ่น1,000บาทเน้องก็ให้ือเนาะาเื่อ ตามารุนคารุบัลไม่สินกับตัดพอดีด้วยบ่เออพอดีด้วยเกษเทผพอดีผูดีก็โอเครองต่อโอเคงามลายงามลายก็เพืนุ่งให้เบิ่งเนาะเพราะว่ามือมือไปฮะยังบ่เดีตัดสินน้องต่อเนาะก็เลยเอาสินเอื้อยไปนุ่งก่อนเดยพากันลงบัตรมาหนั้นก็เลยก็มาตัดแต่ก็มาผู้เราก็ยังไม่ได้ใส่ในหนุกเนาะ อนนี man, ้หมากไม่เอ้ยชื <even. S 1> ่อให้นี่กะเอาไว้ให้ลูกให้หลานเลีงกันเด้อเลี้ยงกินเลี้ยงได้อีน้อยอย่างเลีใย้น้อยหวานเด้อกินได้ห่อน่นยนั่นแหละเด้อกินหนำลายลายเด้อมาอันนี้กินแล้วมันจะห่อนคอคอแห้งอ่มาตัวน้อยอ่ะตัวมานอ่ะอ่ะ อืให้ลาการที่เลือกเ่อไก่อยัางวัตถวให้ตูแปลงใหม่เด้อเป็นสร้างมาทางผู้ใหญ่พ่งกายังเจ้าเห็ดลังคาใหม่คือเอเ้ว่าแถ้าที่ดีก็มีพระมีไม้ไม้ขจัดก,ก็สานเอาเห็ดข้อมันอ้อมมันนะมันจึงได้เย็นบเวลามันฝักไข่ฝังยังนะเด้อให้ยามแล้วล่ะเด้อ แ้วก็ให้อันไอ้พวกนี้มาเห็ดให้บ่ไม่บอกเลยจางคุณเอือมันคือไอ้ทองนี่เปิทองนี่จางจางหมดทองโอ้ด้จ้างเพิ่นเนาะเพิ่นมมาเนาะไอ้าอ้นี่สิอ้ายนี่ไปทางไหนอยู่บนอยู่บนเนาะเป็นไรสาเฮ่อบ่ได้มาฝากเอวบาอะไรมันเนี่เป็นในราคามันต่างกันหราอ อีบ้านเอ้ยศาสตร์เราชื่อศาสตร์นับฝากแต่ว่าราคาประตูกันก็เลยว่าหยุกเลิกเนาะเป็นทำไมเด้อเออกาอีบ้านก็อยู่อยู่บ้านเวรพี่เรากลับวันไปทางใดเนาะน้องตองมาจักมือเดี๋ยวอีบ้านโอ้แต่ราคากรบบุข่ากันเนาะน้องตองก็เลยบริภาษ์กันซื้อเวรพี่เราการมีโอกาสดีอยู่เราเพราะว่าน้องการมานำมาดีกันเนาะ ใครมาส่งน้องเลยก็่าได้ซื้อมากอะน้องเบกมากก็ได้อยู่น้องตองว่าราคาก็ตกอยู่หกเจ็ดร้อยบาทพูดให้ฟังเนาะกับพมีนยังดอกว่าได้ครบครัวเนาะที่อยากเข้าไปช่วยเพื่อนแต่ว่ามูลค่ามันก็สูงเกินเขาก็ซื้อหมดได้เนาะก็เอาราคาผู้ดีผู้ดีเลยพูดให้ฟเนาะผู้ดีงามเนาะก็อาจจะเป็นเมื่อไม่ที่สาวน้อยก็ได้ซื้อมาผ่าเพิ่นเนาะพูดใ้ฟังเนาะ เพื่อนกับช่วงนี้ก็คือว่าสิยุดอะไรอยู่เพื่อนอยู่ซานอะไรน้องน้องต่อเพื่อนไปลำไห้ลำนามาแล้วเนาะก็โอเคสำน้องเอก็เลยมาส่งเจ้าหอวเทือนหัวซานหน่อยเด้อโดยเด็กอะมีอยังก็เห็ดโตไปเนาะน้ำเทือนน้ำซานเนาะเจ้าก็ไปไม่ได้เห็ดยังตีมีแต่เด็ดเด็ดเด็ก็เจ้าก็หาพื้นหาดัวาไว้คือเอยว่าใน่เด้อเออบางบ้างก็ขยันขยันกันแน่จงได้มีกลิ่นมีอยู่เด้อเออโอเค พื้นพายังไม่เป็นยังบอกปกติเบิ่์เมนบ่ออาที่มันหัวนังก็เอาน้ำเวบานมาติดเด้อเราบริติดยังตีที่เอื้อซื้อมาถามเราเด้อนี่แหละที่ดังสีเบลเล่เบลเล่เอาเราไปตียังไงส์แต่ว่าอันดังข้านข้อกายอันมุงไปซี่เด้อเด้อเอาเอาไม้ขึ้นสูงช่องหน้านี่เ็ดเป็นอยู่ว่าเจ้าปะ เหรกกับน้องได้บ่มาโชว์สีมือหนิเด้อก็โอเคเนาะเออก็จะได้ขอตัวกับก่อนเด้อโดยสบายดีโดยพี่น้องมื่อนี้กยสาวน้องก็ได้มาส่งน้องตองมาหอดบ้านถีกเราได้เอาพี่น้องเนาะก็หลังจากที่สาวน้องเอาเมื่อกส่องมือพี่น้องก็ให้น้องพักผ่อนอยู่ที่บ้านเนาะก็ ถึงก็ได้พากันลงทำบุญทำทานพ่อพี่พี่น้องเนาะก็คือว่าร่วมกันทำบุญทำทานนนั่แหละเนาะก็คือว่าเร่ๆก็สร้างน้องก็ได้แต่ที่ได้ก็สร้างน้องก็สิพาน้องไปเวียนเทียนแต่ว่าฝนตกฝนขาดหน้าขาดตาพ่อพี่พี่น้องก็เลยได้พาน้องลงไปเนาะโอเคมานี่ก็สร้างน้องก็ได้มาส่งน้องแต่ก็มีของผ้าของต้องมากไม่หมากตอกไม่ให้ลูกหลาร้านพนิกหน่อยเนาะพ่อพี่พี่น้องเนาะ กับวันนี้กับว่าชาวน้องกับว่าสซื่อศาสตรมาให้เอ้ยหวานพรมิตรพี่น้องเนาะแต่ว่าราคาบอกเขากันน้องพรมิตรพี่น้องชาวน้องก็ได้งดไว้สะก้อนเนาะเอาไว้เป็นข้างน้ะน้องพรมิตรพี่น้องเนาะก็คือว่าราคาอ่ามันแพงเกินน้องพรมิตรพี่น้องกับโมเมนต์ว่าขอโทษน้ำละลายเนาะกับโมเด้ว่าติมีค่าเพิ่นคลายดอกน้องพรมิตรพี่น้องเนาะอาจจะเป็นอ่าสิ่งที่เพิ่นคลายบ่ได้ก็เลยหุนขาได้สำนั่นเนาะแต่ว่าสำหรับชาวนงกับว่า ใช้เงินจำนวนนั่นแหละได้ไปซื้อได้ครอบครัวซอยกันนอกภูมินอกเนาะก็ว่าหาก็สาซื้อก็ได้อยู่แต่ว่าซื้อมันก็ฮาต้องได้ซื้อได้ครอบครัวที่ไปแยกย้ายถ้าว่าหาซื้อเฮาก็บาได้ไายพื้นใดบ่อนได้ที่ไปส่งไปให้เพื่อนนอกภูมินอกก็โอเคพูมินอกเนาะมันนี่ก็สร้างวก็เดินเดินทางไปกับบ้านคนเดียวภูมิภาคนอกเนาะ กะหลังจากที่ว่าสาวนวลได้มาส่งน้องแล้วเนาะก็เสด็จกลับบ้านคนเดียวมมพ่ยพี่นอ้องเนาะกะช่วงนี้กัเวลาสามโมงแล้วมมพ่ยพี่นอ้องสามโมงแดงแล้วเนาะก็ได้ขอตัวกลับก่อนมมพ่ยพี่นอ้องเนาะอ่าไหวพอสาวนวลขีดหนาเนาะก็เป็นกำลังใจแล้วก็กุศลกุศได้ฝากติดตามสาวนวลเนาะพ่อมีนอ้องเนาะกะสาวนวลกะ มาคนเดียวอีกอย่างกับสาวนอนกับย่านน้ำถมทางกับยา่นา,า,บยานรถย่านล่างทำบทสมบูรณ์แบบนะ้นองพูดพี่นะ้องเนาะกับย่านได้สิ่งไรอย่างอยู่พีพน่นะ้องเนาะก็โอเคมาหนี้กับสาวนอนก็สิได้ขอตัวกัปตัพพนพี่น้องไว้พอสาวนอนขีปนาขอกล่าวคำบัดสบาย